สวัสดีครับ วันนี้หงแดงมีเรื่องอยากเล่าเสิร์ฟส่งตรงถึง FC นะ นั่นก็คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม คู่นี้สำคัญมากๆ คู่เอก ชิงแชมป์ว่าง 108 ปอนด์ช่อง 7 อเล็กสิงห์มาวินปะทะกับหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ วันนี้หงแดงมีเรื่องเล่าของทั้งคู่เสิร์ฟส่งตรงถึง FC ทั้งคู่แพ้เมื่อไหร่ในรูปแบบมวยไทย 5 ยก ขอบอกว่าการแพ้และฟอร์มการชกถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ อเล็กเนี่ย 16 จากมาร์เซย์ฝรั่งเศสนะ ซ้อมอยู่สิงห์มาวิน ขณะที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ 19 จากตรังนะ ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ มวยคู่นี้ฟอร์มใกล้เคียงกันมากๆ เรามาดู 6 ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะ แพ้เมื่อไหร่ ก่อนที่ทั้งคู่จะได้มาเจอกัน ในคู่เอกมวยไทย7สี โดยมีเข็มขัดแชมป์108 ปอนด์ช่อง 7 เป็นเดิมพัน ไปที่อเล็กก่อนนะ อเล็กสิงห์มาวินเนี่ย 18 ธันวาคม 66 นะ นั่นคือการชกแพ้ครั้งสุดท้ายของอเล็ก แพ้แก่เพชรสามโคกเดชเพชรสีทอง มวยไทยพันธมิตรนะ วันนั้นชกที่พิกัดน้ำหนัก 43.5 กิโลกรัม หรือ 96.7 ปอนด์นะ หรือ 96.7 ปอนด์ นั่นคือการแพ้ครั้งแรกของอเล็ก หลังจากนั้นอีก 5 ไฟต์อเล็กไม่เคยแพ้เลย 31 มีนาคม 67 ชนะศิลาชัยดาบชาญกองปราบ วันนั้นชก 45 กิโลกรัม 16 มิถุนายน 67 ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรี ท่อน้ำไทยเกียรติเพชร วันนั้นชก 100 ปอนด์ 18 สิงหาคม 67 ชนะน็อกยก 2 เพชรนิวัฒน์สจารุวรรณวันนั้นชก 102 ปอนด์ ชกที่ช่อง 7 ส่วน 22 กันยายน 67 ชนะเพชร 3 เพชรมวยไทย ชิงแชมป์ว่าง 105 ปอนด์ช่อง 7 17 พฤศจิกายน 67 ชนะเยี่ยมยุทธป้อมงคลอิน ป้องกันแชมป์ 105 ปอนด์ช่อง 7 นี่คือ 6 ไฟต์ของอเล็กสิงห์มาวินนะ แพ้ครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นอีก 5 ไฟต์ไม่เคยแพ้เลย เรามาดูหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ หนึ่งสยามสอเดชพันธ์แพ้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ 6 เมษายน 67 นะ แพ้ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลวันนั้น SKS Super Fight ไปชกแทนนะ วันนั้นชกที่พิกัดน้ำหนัก 109 วันนั้นแพ้ลงมาแบบเจ็บแสบหลังจากนั้นอีก 5 ไฟต์ไม่เคยแพ้เลย 19 พฤษภาคม 67 ชนะน็อกยก 3 ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลที่ช่อง 7 นะ ชกน้ำหนัก 107 ปอนด์ 9 มิถุนายน 67 ชนะน็อกยก 1 ฟิลผ้าเบรกคอมแพค ที่ช่อง 7 วันนั้นชกพิกัดน้ำหนัก 107 ปอนด์ 27 มิถุนายน 67 ชนะน้ำพุกอบหาไทยราชชกน้ำหนัก 107 ปอนด์ 13 ตุลาคม 67 ชนะ เพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์108 ปอนด์ที่ช่อง 7 สุดท้ายนะ 10 พฤศจิกายน 67 ชนะนอกยก 2 แก้วนาคาอบจ.นครพนม วันนั้นชก 109 ปอนด์ที่ช่อง 7 นี่คือฟอร์มล่าสุดของหนึ่งสยามนะ ชกแพ้ เมื่อ 6 เมษายน 67 หลังจากนั้น 5 ไฟไม่เคยแพ้เลยมวยคู่นี้เขาบอกว่าฟอร์มการชกใกล้เคียงกันมากๆอเล็กสิงห์มาวินนะเป็นมวยขวาเปิดเกม แข่งขวาหมัดขวาขาแลกขาลุยศอกคมหัวใจเกินล้านกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ไม่เป็นสองรองใครอเล็กหงแดงมองว่านะ พิกัดน้ำหนักที่ต่อยวันนี้อเล็กดูว่าโตขึ้นใหญ่ขึ้นพิกัดน้ำหนัก105 ปอนด์ ทำได้นะแต่ตึงขณะที่ชกน้ำหนัก100 ปอนด์เนี่ยสบายสบายซ้อมอยู่สิงห์มาวินโอ้โหการมาซ้อมสิงห์มาวินทำให้อเล็กเหมือนพยัคฆ์ติดปีกนะเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นมากๆทัศนคติทัศนวิสัยในการชกมวยไทยเนี่ยดูดีมากๆขณะที่หนึ่งสยามส.เดชะพันธ์นะหนึ่งสยามส.เดชะพันธ์เนี่ย ชกเวทนี้เป็นประจำเป็นนักชกที่สรีระรูปร่างดีฟอร์มฮิตฮอตเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย กระดูกมวยเบอร์มวยดีมากๆสรีระรูปร่างดีได้เปรียบผู้ต่อสู้ มวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเก่งเล็กนะอเล็กสิงห์มาวิน ชกพิกัดน้ำหนัก105เป็นประจำวันนี้ปีนเวทขึ้นมาต่อย108ถือว่า เป็นการทำน้ำหนักที่เยอะมากๆขึ้นมาเจอกับ เต็งเก่งใหญ่นะอย่างหนึ่งสยามส.เดชพันธ์หนึ่งสยามเนี่ยชก107 108 109เป็นประจำวันนี้สรีระรูปร่างดีมากๆวันนี้มองว่าหนึ่งสยามได้เปรียบมาเรื่องของสรีระ ในเรื่องของรูปร่างในเรื่องของทางมวยมวยคู่นี้มุมมองหงแดงมองว่าเบียดนะมองว่าเบียด ต้นๆเนี่ยหงแดงมองว่าอเล็กสิงห์มาวินไปก่อนปลายหนึ่งสยามซึ่งชกเวทนี้เป็นประจำคุ้นเคยเวทนี้เป็นประจำสรีระรูปร่างดูดีกว่าทางมวยดูดีกว่าเก๋ากว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทยืนระยะดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะอเล็กสิงห์มาวินเบียดเบียดคว้าแชมป์108 ปอนด์ช่อง 7ไปครอง FC กูรูเกาจิ้งทั้งหลายมองคู่นี้ว่าอย่างไงทักแชทเข้ามาได้วันนี้เวลาหมดเวลาหงแดงขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่30มีนาคม วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ